ไม่น่ารอด เฮ้ยเล่นยังไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โหจะติดผ้าเมื่อกี้ ยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ
คุ้นคุ้น เดอะลอส ผมมาคุ้นชื่อเขามากเลยครับ
โอ้โอ้
The Lost Odyssey มันเป็นของ Xbox หรือเปล่าครับ
อะไรเนี่ย
ใช่ครับเป็น Exclusive น่าจะเป็น
ยังไม่ทันสู้
Exclusive ของของตัว Xbox ครับ
ไปแล้วตัวที่สอง ไม่น่ารอด
Xbox ผมตัวต่ำสุดคือไม่ค่อยมีครับผม Xbox ผมมีเครื่องเดียวในร้านอะตอนนี้คือ คนดันเรา
นี่ท่าอะไรอ่ะ
แต่ว่า Xbox อะผมมองว่ามันวางขายเยอะแล้ว แล้วก็ปัจจุบันเองอะ Xbox กับมันได้เปรียบที่คอม แต่ในของ Microsoft อะมันแบนซอฟต์แวร์มันเล่นมันเล่นซอฟต์แวร์ง่ายมากๆเลยครับ หมายถึงว่าตัวของตัวเกม ตัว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 ช็อป คนก็เลยเล่นแพ้น้อยแพทก็เลยขายไม่ค่อยออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ โดนปั่นตาย ทำไมสมัยก่อนยาก
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ